ตรงข้ามเรานี่คือ นครพนมนะครับ เรากำลังอยู่กันที่ แขวงคำม่วน เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนครับ สปป.ลาวเนาะ แล้วเราจะไปเดินตลาดนัดกลางคืนกัน เราจอดรถริมโขงกัน ไปดู ในตลาดจะมีอะไรบ้าง ตลาดริมโขง เขาเขียนป้ายว่าอะไรเอ่ย เซ็นเตอร์พ้อยท์ท่าแขก ไปลุยเซ็นเตอร์พ้อยท์ท่าแขกกัน น่าจะตลาดวายหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน เซ็นเตอร์พ้อยท์ท่าแขก ว้าว เจ๋งอ่ะ นี่ ด่านแรกคือน้ำพุนะครับ น้ำพุ น่าเล่นสงกรานต์เนาะ มีของขบเคี้ยวกันนะครับ นี่ร้านปิดหลายร้านเลย เพราะว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ครับ หรือปีใหม่ลาวนั่นเอง อาหารการกินเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ ผัดไทย มาผัดที่ลาว ผัดหมี่ ผัดไทย หอม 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 ผัดไทยครับ แต่มาผัดที่ลาวกัน ร้านค้าวันนี้จะน้อยไปหน่อย น้อยหน่อย เพราะว่า เป็นเทศกาลปีใหม่ของลาวครับ ว้าว เยี่ยมเลย เขาจะรู้เลยนะครับว่าเราใส่แมสมานี่คือคนไทย คนลาวเขาไม่ใส่แมสกันแล้วนะครับ นี่ปิ้งย่างกัน เยี่ยมเลย โอ้ ไข่ข้าว ไข่ข้าว ไข่ข้าวครับ อันนี้เป็นแมลง เป็นพวกไอ้หนอนไหมครับ ตัวหนอนไหม ไข่ข้าว ไข่ข้าวเนี่ย ไข่นึ่ง ไข่นึ่ง อาหารขึ้นชื่อเลย โอ้ ลูกชิ้นลูกเบ้อเริ่มเลยนี่ เอาเกิบไผเลย เดินไปก่อนครับ หนึ่งรอบก่อนค่อยมากินข้าวกัน สาวสวย ขาหมู ขาหมู ขาหมูมาสองร้านแล้ว โอ้ ไข่นึ่ง ไข่ข้าว ไข่ข้าว เป็นตาแซ่บเด้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ จุ่มจิ้ม จิ้มจุ่ม มันก็มาโผล่ถนนเส้นนี้ อันนี้ร้านสุดท้ายของซอยนะครับ ว้าว น่ากินมากเลย อาหารหลากหลาย นี่เลย ของดีเมืองลาว อันนี้เขาบุฟเฟ่ต์เหรอหรือยังไง ร้านป้าจิน ร้านป้าจิน ยำ ยำหยังวะ ยำจีน ยำจีน จี๊ดจ๊าด นางตุ้ย ตุ้ม ไป
หม่าล่า
เราไปดูฝั่งโน้นกันครับ ว้าว ตลาดวันนี้ก็คนพอตัวเหมือนกัน แต่ว่าเขาน่าจะพักผ่อนกันเยอะแล้วล่ะวันนี้ อ๋อ อันนี้มีฝั่งขายเครื่องใช้นะครับ เอาไงดี เราจะไปกินอะไรดี ไปกินอะไรดี ร้านโน้นดีไหม เดี๋ยวไปดูร้านอร่อยๆ แล้วค่อยแวะกันครับ คนท่าแขกก็มานั่งกินเพลินๆ กัน ร้านสาวกี้ตำแซ่บ ยำแซ่บ ตำแซ่บ ยำแซ่บ มันจะมีแต่ฝั่งโน้นนะ อ้าว ไปซะแล้ว อ้าว ไปซะแล้วนะครับ ไปหาเสื้อแล้ว ปลาอีฮือ ปิ้งปลาอีฮือ
จะซื้อลูกชิ้นไปฝาก
อันนี้ปลาอีฮือ
ปลาหมึก
ปลาอีฮือ อันนี้อาหารญี่ปุ่นนะครับ ขายที่ท่าแขกเรา นี่เลย โอ้ น่ากินทุกอย่างเลย แม่ค้า โอ้ นี่นะครับ ว้าว น้ำจิ้มน่าอร่อย
ซื้อไปฝากลูก
ป๊าดโถ แต่แซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บขนาด เรากินน้ำลายก่อนนะครับ โอ้ นี่ ไข่ข้าว ไข่ลูก มันเป็นไข่ลูกนะ นะ ว้าว ควันขึ้นโขมงเลย ปิ้งไก่นี่ เนี่ยปิ้งไก่เขามันแปลกๆนะ มันจะครึ่งตัวมั้งเนี่ย ครึ่งตัวเนาะ
อันนี้
โอ้ ร้อนๆ เลย
อันนี้มีคนซื้อเหรอ
เหมือนเขาจะเอาครึ่งตัวมาย่างนะ เราจะกินไส้กรอกกันนะครับวันนี้
เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอา ไปเอาลูกชิ้น
เอา
มาเอาลูกชิ้นก่อน มันจะไม่สุก
มีแต่คนจีน ตำมียำหวะ น่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ ควันโขมงโฉงเฉงเลย คืออันนี้มันไม่ใช่ย่างนะ มันคล้ายๆ กับตุ๋น ตุ๋นไปในตัวเลย ควันขึ้นเลยอะ โขมงโฉงเฉงไปเลย โอ้ ข้างในก็มีนะเนี่ย เครื่องปิ้งย่าง
เอาใส่ใส่
เนี่ย ซื้อขายกัน
พอละ
กินบ่หมดแล้ว ส่ำนี้ก็ได้ ย้านอ้วน
อันนี้เฮ็ดหยัง หม่าล่าย่างบ่
แม่น
เท่าไหร่
มันมี 3,000 สอง
บ่ อันนี้จักบาท
อันนี้ 20 ขอบใจ
พอดี 20